มาแล้ว
ปาก ปาก
ปัก ปัก
สภาพอากาศอะไรล่ะทีนี้รอบนี้
คึ้มมาอย่างนี้
คือมาอย่างงี้
คึ้มมาอย่างนี้กู
ไม่ฝนตก ไม่ฝนตกก็ฟ้าผ่า รถดีกันอยู่ข้างนอกกันน่ะ รถตั้งแต่มาทันเดอร์เรียบร้อยฟ้าผ่า
เรียบร้อย มันสุ่มใช่ไหมมันสุ่มใช่ไหม
เรียบร้อยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ มาสุ่มแต่ละแมป
เฮ้ยกูไปด้วย
นี่แน่ไอสัตว์กูล่วง
กูอยู่ใต้ต้นไม้ กูอยู่ใต้ต้นไม้
ผมล่วงแล้ว ผมโดดลงมาแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรกูอยู่ใต้ต้นไม้
ไม่ไม่ได้เกือบสุดท้ายมันนี่สุ่มเรียงกัน
เอาลองพากูขี่รถไปไหนเนี่ยเอา เฮ้ย พยา จุกมาเตอร์ จุกมาเตอร์ จุกดิรอเฮียอะไรอ่ะจุกดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกนี่ ยะ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยหลบได้มาดิมาดิ มาดิ
นี่คือด่านอะไรอะปลาเปล่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อุกกาบาตอุกกาบาต
น่าอุกกาบาต น่าไปยืนอยู่บนเขาอ่ะมันจะไม่โดน เอ้ยไม่ใช่
จุกมาเตอร์
อุกกาบาตนู่นนะ
จุกมาเตอร์จุกมาเตอร์ เอาเพื่อน มายืนทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้ที่นี่ไงจานกูลง
เอากูโดนอะไรเนี่ยเลื่อนรถเมื่อกี้โดนสิ่งของหรือเปล่า
โดนทับ
ผมคนมีบุญยังไงก็ไม่โดนผมหรอก นั่นไง เป็นไง
ไม่สวนสนุก ไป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 เล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่น
ไปดิไปดิ
ดีไปดีไปดีไปดี
ฟ้าผ่าแน่ ฟ้าผ่าหรือฝนกดวะ
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ดิ
เอ้าทำไมไม่ขึ้น เฮ้ยมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
มันไม่ นี่ กิ้งไวกิ้งไวเล่นไวกิ้งดีกว่า เรียบร้อยผลกด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
อะไรเนี่ยเข้ามาดิเข้ามาดิ พื้นละลาย ดูพื้นละลายดิ
ไม่รู้ผมอยู่ในบ้านผมปลอดภัย
อ่ะ
วิ่งมาดิวิ่งมา
วิ่งไม่รอดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
เลือดกูเหลือเยอะเปล่าวะ
ดูขวาบนขวาบน
มาแล้วกูวิ่งแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหลืองเกลือหมด
<laughs> วิ่งผ่าฝนมาเมื่อกี้ ว่ายคนมันเยอะจังวะตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย
จะออกไปทำไมแล้วล่ะ เลือดส้มแล้วนะ
เฮ้ย ซิวๆว่ะ ซิวๆว่ะ
รีเลือดก่อน
นี่มันเกมแก้เบื่อนี่ว่ะ
ทหาร
ค่ายทหารนี่ว่ะ โอ้โหมึงดูคน
แบบรถถังรถถังขี่รถถังขี่รถถัง
เพื่อนแม่ง
อ่า ไปล้ารถถัง
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ดูดิจะได้ขึ้นเสาเลยจะได้ลงน้ำมึงไปไหนเนี่ยทิ้งกูเฉย
ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี่ เอาขึ้นไม่รอด
ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะกูว่าพายุหิมะปะ
น่าจะ
พายุหิมะแหละ
ไม่มีที่หลบด้วย วิสาดพายุหิมะนี่นี่นี่หลบนี่
กูจะหลบ ไหนวะเนี่ย
นี่ไงข้างเสา
โอ้ยเลือดกู เลือดกู เอ้ากูยังโดนอยู่เลย โอ้
เฮ้ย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 
เอาเอา เอา
เปลี่ยนที่เกาะ หมดแล้ว
กูรอดอีกแล้วทำไมกูรอดบ่อยจังวะ
เมื่อกี้เห็นอยู่6คนทำไมชื่อมันเต็มจังวะ
มันมี6 คนเอง